ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ซุมื้อซุมื้อเอาโลด มีแต่แหล่กับแหล่สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สิพามาอัปเดตตาโดยค่ะพี่น้อง อาการล่าสุดของตาโดย ก่อนจะไปดูตาโดยก็มาเบิ่งป้าหนุ่ยก่อน ป้าหนุ่ยน้องสาวตาโดยมาอยู่พักพิงที่นี่มันลีหลบไป <laughs> จักมือละป้า อาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่ตาโดยไปผ่าตัดน้องสาวตาโดยก็มาเฮ็ดกับเขาวป้อนเขาว อาน้อย ตอนนี้ กะอาน้อยก็อยู่เฮือนนี่แหละ <laughs> บ่ไปไสดอกอาน้อยก็บ่ดื้อคือตาโดยแหละ <laughs> อาน้อยเขาเฮ็ดอีหยังตอนนี้ลูกชายเขาเจอกะอยู่เฮือน เปิดเพลงฟังเพลงอาน้อยโอ้ยโป้โป้โป้ น้องสาว โอ้ น้องสาวเขาอาบน้ำให้ เออ เส้นเสือก่อนเอาขึ้นสูงๆเห็นอันนี้ก่อน เห็นแต่หน้าขาวๆ เออ <laughs> น้องสาวเขาก็อาบน้ำให้แทนตาโดย เฮ็ดให้ มาเบิ่งตาโดยบัดนี้ โอ้ย พูดเดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้ที่นอนผู้ใดที่นอนยายแหนนคือที่นอนไผ
ที่นอน บ่
ที่นอนสิมียายแหนนแม่ตาโดยป้าหนุ่ยไอ้แจ๋วอาน้อย แล้วก็ตาโดยให้น้อไผ่บ่มี ที่เบิ่งอาการโอ้เห็นอยู่ไปอยู่เฮือนใหญ่มาจนขาวเนาะ <laughs> เป็นจังไดเราถาม FC เป็นห่วงเป็นใยอยู่ไดพระเอกเก่าเกากึกนี่
มันเห็นบอกทราบเขียนแต่มึง
เอาแนวข้าขี้ตะแลอยู่ไสอ่ะ อาบน้ำยังจังสิท่าขี้ตะแลหายอยู่ไส
ปวด มันก็ปวดนะ
ขวด โอ้ โอ้ที่คอยขายต่อให้เจ้านี่นะ
เออ
แม่งสีดนี่นะ
ซื้อมา25แล้วมาขายต่อ50เหมือนกัน
<laughs> โอ้ยยี่ห้อนี่บ่แม่นไดพ่อใหญ่หึม
ยี่ห้อนี้นั่นล่ะยี่ห้อใด
โอ้ขนาดอันนี้แล้วยังก็นี่ปาก <laughs> ตลกหน้าตายเสยอยู่ปากเก่งอยู่
ปากแข็งเลย
อันนี้ที่นอนลูกสาวก็ออกให้ใหม่เบิดเลยเฮ็ด
ล้างใหม่หมด
เออ ของใหม่คนใหม่เบิ่ง เราสิช่วยเหลือตัวเองจังใด 1 2 3ข่อยบ่โจมไดให้เจ้าอันนี้เราเก่งคือหยังนี่เขาผ่าตัดทางหลัง
เก่งขึ้นเลย
1เอื้อ เอื้อ ก็เปิดแอร์
เปิดเดี๋ยวเปิดประตู
เมื่อเฒ่าแก่ นะ นี่ ผ่าตัด ใส่เหล็กได้เนาะตาดุยเนาะ
เล็กสีทอน
ฮะ เหล็กจังไดเกาะสี่ตอน
สีทอน
สี่ท่อน โอ้ แสดงว่าถือโอ้
ไม่อาบน้ำ
ถือกิน น้ำอาบเสร็จต้นเสร็จ
น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบ
ข้าวเตะน้ำหอม
ถ้าแต่น้ำหอมโอ้ พูดนะ โอ้นะโอ้ <laughs> บ่ธรรมดา
แล้วก็ลักษณะหอม
หน้าตาแล้วก็สดชื่นแจ่มใสแน่ล่ะ เราสิแข็งแรงกว่าเก่าอุ้ยหอมอีหลีหอมเป็นตากินเนาะ
หอมว่าของ25 บาทมาขาย50
<laughs> หอมเป็นตากินเนาะเพราะว่ามันรสไอ้กินไอ้ช็อกโกแลตผสมโอ๊ยอีหยังเดี๋ยวมันบ่โฟกัส พูนโทรศัพท์เพิ่นเล่นปานอันนี้ได้โทรศัพท์อยู่ข้างบ่อนนอน เตรียม แนวเหี่ยวเหี่ยวก็เหี่ยวใส่อันนี้เลยแม่นบ่
อืม
ขนาดอันนี้เด้นี่ขี้โพนสวดทายออกยังนี่
อืม บ่ได้ถ่าย10 มื้อแล้ว
อู้ยอีพ่อข่อยนะ จำพ่อขี้โพนเฮ็ดโอหออยู่กินไฟเบอร์บักขามเด้อ
มื้อนี้ มื้อนี้ไว้กินยาระบายอยู่
คันอันนี้นะกินไฟเบอร์บักขามออกไวดี
บ่อย่ามันออกแรงโพด
อย่ามาออกเอง <laughs> คนเฮงแต่เมื่อยเดี๋ยวสิเมื่อยกว่าเก่า
มันสิมาเขา กินยาระบายก่อนมื้อแลง
โอ้เขาก็ผูกแขนผูกหยังเอิ้นขวัญให้มาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อืม
บัดทีนี้เราก็สิแล่นหันได้เราสิบ่ใส่ละได้เก้าอี้ลากหม้อแกงลากถ้วยแกงเราสิเซาใส่แล้วสี่ขานี่จักหน่อยก็หายดีก็พาดทิ่ม <laughs> บริจาคต่อ
อืม
<coughs> เขาว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วหลังจากที่อาการดีแล้วนี่คือว่าก็สิค่อยไปค่อยมาได้กว่าเก่าแต่สิได้ใส่เก้าอี้บ่ก็ยังบ่ทันรู้จากที่เคยอันนี้ จากที่เคยใส่เก้าอี้ ผ้าถ้วยผ้าจานไปจังซี่ผ้าเจ้าของไปจังซี่
อืมเขามันพาไป
<laughs> มีแต่มันแหละพาไป <laughs> ยามลูกบ่อยู่ <laughs> นั่นแหละมาที่นี่ก็ จักสิได้ใส่ก็บ่ก็ต้องรอเบิ่งรอ
ได้บ่ได้ใส่เยอะก็ใส่ของมันคือเก่า
ใส่หมูมันคือเก่า
อืม
<laughs> ยังอารมณ์ดีเสย <laughs> บ่เจ็บเจ็บบ่มื้อนี้แผลแหมมื้อนี้
พอเริ่มเจ็บมันก็บ่ปานใดมันสิเจ็บแต่ยามเราอยู่ลุก
นั่นก็
ถ้าลุกตั้งโตได้มันก็บ่ปวด
มันก็บ่ปวด
เพราะว่ามัน กล้ามเนื้อบ่ทันแบกน้ำหนักบ่ทันได้
เออรับน้ำหนักบ่ทันได้
เราดึง
มาทีนี้กิน
คลึงขึ้นมาสิมันก็บ่ทันได้แข็งแรงอะนะ
แฮงแต่กินหลายแฮงแต่ขี้โพนหนักแฮงแต่ลุกยากบัดนี้ หนักกว่าเก่า
กินหลาย กินเทื่อละถ้วย
กินเทื่อละถ้วย <laughs> บ่ได้มีถ้วยที่สอง
บ่
จั่งว่าแหละหายไวๆเขาว่าให้ตาโด้ยหายไวๆแข็งแรงไวๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเขาว่า
อืม
ลูกสาวก็ดูแลเป็นอย่างดี ลางานมาประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยววันที่3แม่นวันที่3บ่แจ๋วไอ้เชอเอมสิมา
วันที่4
โอ้วันที่4เดือนหน้า วันที่4นี่เอง
เสาร์นี้
เดี๋ยวก็มาแล้ว ก็มาอยู่เขาปิดเทอมลูกสาวคนน้อย
อืม
ก็มาอยู่กับตาโด้ยจะมานวดให้ตาโด้ยหรือจะมาป่วนตาโด้ยก็ไม่รู้
อืม
<laughs> ตาโด้ยอย่าดื้อนะ
อืม
<laughs> อย่าร้องไห้นะ เออน่ะเฮ็ดหน้าที่แทนพ่อ ดูแลพี่ชาย อาบน้ำเสร็จแล้ว ทาน้อยโพดแป้งปกตินี่ขาวจั๊วะเลยได โอ้โอ้สวัสดีครับเขาว่านานเขาอาบน้ำแล้วเขาสวัสดีครับ โอเคหมอน้อยก็แข็งแรงกินข้าวได้ คือกัน นี่ทาน้อยโพดปกติถ้าตะดุยนี่ทาเถือละเครื่องป๋อง <laughs> ทาจนเห็นตัวเลข <laughs> หมอน้อยบอกเลขแม่นแม่นเดี๋ยวนี้หมอน้อยเฒ่าแห้ง <laughs> บอกเลขบ่แม่น
เขาแห้ง
เฒ่าแห้ง
เขาแห้งแล้ว
40เท่าใดหมอน้อย 43
เบิ่งคนไป43
เออหมอน้อยอายุ43ปีพูนเบิ่งติล่ะ รุ่นที่เป็นแบบหมอน้อยนี่มีหมอน้อยนี่แหละที่แข็งแรงกว่าหมู่ นี่แหละ อยู่ได้ดุนแล้วก็แบบว่าถึงกินอาหารการกินจะช้าแต่เขาก็ค่อยกิน กินข้าวเม็ดเขาก็รู้นะถ้าข้าวต้มไม่แซ่บเขาก็บอกไม่แซ่บกินไม่อยู่ท้องเขาว่า แล้วเขากินข้าวเม็ด ตาโดยก็นอนพักผ่อนซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องอัปเดตอาการให้เบิ่งตาโดยก็แข็งแรงลูกชายก็ บ่ค่อยพร้อมที่สิออกคลิปเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยคนในทีมงานของสาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะ รวมทั้งสาวเจ้ยนำ ที่เป็นห่วงสาวเจ้ยนำขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตาโดยบ๊ายบาย <laughs> เอ้ยนอนดมขี้ตะแหล่สบายเลยบัดนี้ หอมเพิ่นฉีดน้ำหอมไอ้อีฝรั่งซิเตอร์เหรอ
บ่
บ่เซโต้ได้หากฉีดน้ำหอมได้แจ๋ว
มันก็ไทยไก่ยาเขาว่าเหม็นแห้ง
เออแม่นโอ้ย่านเขาเหม็นแฮงย่านคนในคลิป
เหม็นอยู่แล้ว เพราะว่ามัน
มา
บ่ได้ทาเด้บ่ได้
เออ
ทาอะไรมันก็คืออับเสือคือคน
มา
ไปหาคนออกจากโรงพยาบาลนี่มันขิวแห้งคือว่าจะผู้ใด
เออ
บ่ได้อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำแล้วก็เลยฉีดน้ำหอมให้หอมแล้วว่าย่านพี่น้องได้ถือกินเขาไปในโทรศัพท์แล้วว่า <laughs> ย่านพวกเบิ่งถือกิน
ให้พวกเบิ่งสิกิน
<laughs> สะพ่อแล้วฝ่าวใส่ให้สาวเจ้ยมาเอาน้ำหอมไปฉีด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  <laughs> บ่ทันได้เสร็จโตฉีดน้ำหอมละ